นับถอยหลัง ชมละครที่เป็นกระแสที่สุดเรื่องหนึ่ง ตอนแรกวันจันทร์นี้
รักตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกัน
ช่วงเวลาที่อยู่กับพี่ มันคือของขวัญ
พูดคุยกับผู้จัดนกจริยาถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของละคร ร้อยเล่ห์มารยา
ถอยหลังแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องร้อยเล่ห์มารยาค่ะ <laughs> แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกับผู้จัดแล้วก็หนึ่งในนักแสดงรับเชิญด้วยนะคะ ว่าตอนนี้รู้สึกยังไงตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่นก
ค่ะสวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเพราะเราไปแอบถามหลายๆคนมาบอกว่าพี่นกนี่แบบ รู้สึกว่า
ก็
ตั้งหน้าตั้งตารอคอยมาก
ตื่นเต้นกว่านักแสดงก็ป้าเนี่ยแหละค่ะ
คือวันนี้เริ่มนุ่งขาวห่มขาวแล้ว
ก็แบบว่าสงบจิตสงบใจไว้อย่าตื่นเต้นเยอะโน่นนี่นั่นต้องยอมรับอ่ะ
ค่ะ
พี่ตื่นเต้นเยอะพี่ก็กดดันเยอะ จ้ะ
ตื่นเต้นเรื่องอะไรบ้างเอาชื่อเรื่องก่อนพล็อตเรื่องด้วยเพราะว่าเราพล็อตขึ้นมาเอง
ค่ะ
แล้วก็บอกว่ามาจากเรื่องจริงด้วย
ใช่คือตื่นเต้นก็คือ มันก็อย่างที่บอกว่าพระนางคู่นี้นะเขา
ค่ะ
ครับ
กลับมาเจอกันจากละครแห่งชาติอะเนาะมันก็ต้องถูกกดดันอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็โดยเรื่องที่เอามาร้อยเรียงเนี่ยมัน เป็นเรื่องจริงที่ เป็นเรื่องของคนใกล้ตัวที่บางทีเขามาถ่ายทอดเขามาปรับทุกข์เขามาอะไรต่อมีอะไรเงี้ย
ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่งก็ไปถามเขาว่า เรื่องเธอมันเกินละครเนาะ
อืมเรื่องจริงยิ่งกว่านิยาย
มัน หนักกว่าละครมาก
ค่ะ
แต่ว่าพอบังเอิญว่าเขาได้ผ่านเรื่องนั้นไปแล้วแล้วเราก็เลยถามว่าเรามาเล่า เป็นละครได้ไหมก็คือพูดเล่นๆเขาบอกได้เพราะเขาไม่รู้สึกอะไรแล้วแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเคารพบางอย่างที่เราไม่สามารถเอาทุกเรื่องมาใส่ได้หมดเพราะมันจะ
อืม
ค่ะ
dark เกินไปเราก็มาใส่ให้เป็นอรรถรสละครที่
อืม
ชีวิตจริงมีจัก
มัน เล่าไม่ได้เยอะมาก
รักกว่านี้เหรอ
อ๋อ
โอ้ต้องจริงๆแล้วในชีวิตจริงน่ะมันมีเรื่องที่เนาะทุกคนแบบไม่ใช่ทุกคนบางหลายๆครอบครัวมันอาจจะมีมุมที่เรานึกไม่ถึงเกิดขึ้นแต่ว่านั่นแหละค่ะมันก็คือพอมาเล่าเป็นละครเราก็ต้องใส่ทั้งมุมดี
ค่ะ
ค่ะ
และมุมไม่ดีและอรรถรสของละครที่ทำให้คนมีความรู้สึกว่าดูแล้วก็มีความสุขด้วย
อ่า อืม
ได้รับทุกรสชาติด้วยแล้วก็ได้คุณค่าอย่างที่ช่องสามพยายามจะบอกคนใน
อืม
ค่ะ
ทุกๆละครว่าสื่อของเราก็ต้องมีอะไรที่ดีๆให้กับคน
อ๋อ
ค่ะ
เนาะ
ถ้าอย่างนั้นตัวละครทุกตัวละครเนี่ยเราก็จะเห็นชัดเลยว่า ให้อะไรกับคนดู ยกตัวอย่างของทนายกับ
คือ ทนายรามินใช่ไหมคะก็จริงๆทนายรามินเนี่ยคือตัวละครตัวแรกที่นกวางไว้เพราะว่ามีความรู้สึกว่า
เอม
เรื่องที่นกอยากจะบอกกับคนดูเรื่องนี้คำว่าร้อยเล่ห์มารยามันคือภาพรวมของความรู้สึกที่มันวนอยู่รอบตัวเราทุกวันนี้บางทีเราโดนวนดึงไปด้วยโอ้ข่าวนี้ไปเสพเรื่องของคนโน้นไปตัดสินชีวิตคนนี้ด้วยผ่านการอันนู้นอันนี้อันนี้
ค่ะ ค่ะ
จากการดูโซเชียลเนี่ยเนาะ
มากมายจน ใช
ด้วยรูปรูป่เดียวหรือข้อความข้อความเดียว
อืม
ใช่ค่ะบางทีเรา ก็พุ่งไปเร็ว
ครับ
ตามกระแสของโลกยุคนี้
ค่ะ
แต่บางทีเราก็ลืมกลับเข้ามาอยู่ข้างในตัวเราแล้วก็จริงๆช้าลงหน่อยใช้สติขึ้นมากขึ้นเราก็จะวิเคราะห์เรื่องตัวเราเราวิเคราะห์เรื่องคนอื่นหรืออะไรได้อย่างรอบคอบมากขึ้นเราไม่หลงไปกับหลากจริตเล่ห์มารยาที่มันรอบตัวเราอยู่
ค่ะ
ใครตั้งชื่อเรื่องครับพี่นก
อ๋อนี่
ที่ตั้งเอง
โอ
ตอนแรกก็แบบเพราะว่าเนี่ยด้วยมุมคิดแบบนั้นนะ
้
ค่ะ
คะว่าเราเคยมีความเหนื่อยจากการที่เราเสพอะไรเยอะๆแล้วเราไม่กลับมาคุยกับข้างในเราเลยอ่ะแล้วบางทีเราก็ผิดพลาดในการตัดสินอะไรบางอย่างหรือ
อืม
หลายๆอย่างอะเนาะมันตามกระแสไปเราก็เลยแบบจริงๆแล้วเราต้องกลับมามีสติให้มากขึ้น
ค่ะ
หลายๆอย่างที่มันลวงเราอยู่มันคือคล้ายๆคำเนี้ย
อื
ค่ะ
หลากจริต
ม
ร้อยเล่ห์มันยา
เล่ห์มารยาของหลายของสังคม
อ๋อ ค่ะเพราะเราอย่าไปหลงอยู่ในกับไอ้ร้อยเล่ห์มารยา
ค่ะ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็
ซึ่งตัวทนายรามิน
ทนายรามินจะเป็นตัวแทนของคำว่าสติ
อันนึกถึงหน้า
อืม
พี่โป๊ป
ทนายหน้าพี่โป๊ปไว้
แล้วจะมีสติขึ้นมา
อาจจะไม่มีสติตรงที่แบบมองแล้วอุ้ยหล่อเลยใช่ป่ะ
จะมี อุ้ยลอยไปเลย
แต่
เคลิ้มไปเลย
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วอ่ะโดยความที่เราอ่ะคุ้นเคยกับโป๊ปได้ทำงานด้วยกันมาใช่ไหมคะแล้วก็แอบเห็นหลายๆมุมของเขาว่าจริงๆเขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่น่ารักอ่ะแล้วก็แบบว่ามีความอบอุ่นมีความไม่ติดอยู่กับวัตถุนิยมมี
ค่ะ
ค่ะ
ความเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทนายรามินเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่ไม่ติดอยู่กับโลกของวัตถุนิยม
อืม
ซึ่งจะต่างกับตัวพมรคือคุณหลุยที่เป็น
หลุย
อ่าแม็ก
มนุษย์ที่ perfect สมบูรณ์ทุกอย่างเลยแล้วมันด้วยความ
ค่ะ
perfect ของเขาอ่ะทำให้เขาถูกไอ้พวก จริต
มารยา
มารยาความหลงเนี่ยทำให้เขาหลงผิดกับชีวิตคู่แล้วมันแทบจะหมด
อ๋อ
เป๋ไปเนาะ
โอกาส
เพราะฉะนั้นรามินคือตัวแทนของสติ
อืม
พี่หลุยคือตัวแทนของ
ใช่ ประมาท
ความประมาทอ๋อ
ความประมาท
แล้วตัวเอมล่ะคะตัวเบลล่า
ตัวเอมเนี่ยคือแทนคนดูทุกคนได้เลยอย่างเราเนี่ยคือมีไม่ใช่แบบเป็นนางเอกไม่ใช่เป็นอะไรที่ไม่สู้คนคือเอมเป็นผู้หญิงทำงานฉับไวเก่ง
อืม
นู่นนี่นั่นแล้วถ้าเกิดใครแบบ ใคร รุนแรงด้วยเขาก็แบบพร้อมที่จะโต้กลับคือแบบมันคืออารมณ์เราใน
ใช้
พร้อมฟาด
อ๋อ
พร้อมฟาดอะ
อ๋อ งั้นก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของอารมณ์เนาะ
ใช่คือใช่เราทุกคนสามารถเป็นนางเอกเรื่องนี้ได้หมด
อารมณ์ที่ร้อน
เออ
เลยแต่พอเขา มีสติเข้ามาอยู่ใกล้ๆในวันที่เขามีปัญหาวิธีการจัดการกับปัญหาชีวิตมันจะเป็นยังไงในเรื่องมันจะค่อยๆบอกอ่ะ
มีสติเข้ามา เออ
teaser แซ่บมากเลยครับพี่นก <laughs> ทำไมต้องถอน
ค่ะ
คือละครจะเป็นแบบหลายคนบอกหูยละครต้องเป็นละครแซ่บละครแบบอะไรอย่างเงี้ย
หายใจขนาดนั้น คือ teaser มันแซ่บมากอ่ะ
จริงๆแล้วคือก็อย่างที่บอกว่าเรื่องจริงหนักกว่านี้นะคะ
ค่ะ
อืม
คือ teaser เนี่ยมันก็คือเป็นวิธีการจัดการปัญหาของนางเอกว่าเวลาที่เขาเกิดปัญหาแบบนี้เขาจะโต้ตอบด้วยอะไรอะไรยังไงแล้วก็ คือด้วยความที่มันเป็นละครชีวิตดราม่าเนาะ
ค่ะ
เรานำเสนอให้มันแบบ เรื่องจริงอ่ะแล้วก็สนุกด้วยอ่ะมันก็จะมีทั้งมันจะมีความเข้มข้นของทุกอย่าง
งั้นการร้อยเรียงเรื่องราวล่ะคะ มันจะเป็นยังไง เพราะว่ามันจะคนดูเนี่ยเขาจะได้รับอรรถรสอะไรบ้างในแต่ละ วันแต่ละ EP อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็เรื่องมันก็จะเปิดด้วยปัญหาของชีวิตคู่ในทุกวันนี้
อืม
มันพอมันเกิดขึ้นมันถูกตัดสินด้วยคนนั้นคนนี้คนนี้เข้ามากดไลค์คนนั้นเข้ามาคอมเมนต์
อ๋อ
กระแสที่มันเกิดขึ้นแล้วอะไรยังไงมันถาโถมเนี่ย เรื่องมันเริ่มที่ปัญหาแล้วเราจะดำเนินเรื่องไปด้วยการเล่าเรื่องแบบไหนแล้วการแก้ไขยังไงมันจะในแต่ละ EP มันจะมีจุดพีคของมัน
ค่ะ
ว่าอย่างเช่นวันแรกเกิดปัญหาวันที่2แก้ปัญหายังไงวันที่3อ้าวแล้วความรักมันจะแก้ไขได้ไหม
ค่ะ อืม
แล้วตัวเกมบางเกมอย่างเช่นวาวาเนี่ยจะเปิดเกมเมื่อไหร่จะเป็นคนดีตอนไหนจะเป็นคนเปลี่ยนแปลงไปตอนไหน
อ๋อ อืม
มันมีพีคอยู่ทุก EP เลย
ค่ะ
อืม กระชับไหมคะ เพราะเดี๋ยวนี้คนดูละครเนี่ยนะ
โอ้
พี่นก
ใจมาก
จริงค่ะ
บอกว่าต้องตีหัวเข้าบ้านหรือยังไงคะ
ไม่ใช้คำว่าตีหัวเข้าบ้านคือเล่าไวทุก EP
อ๋องั้นพลาดไม่ได้เนาะ
เพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่าเรา
ตีหัวทุก EP
คือจริงๆแล้วอ่ะตัวนกเองอ่ะก็ชอบเป็นคนดูอะไรที่เล่าไวๆเล่าไวๆสนุกแล้วก็ไม่ต้องแบบคือมันมีทั้งมุมซ่อนและมุมเฉลยแต่ว่ามันจะไม่ซ่อนอยู่นาน
อ่า
เดี๋ยวพอมันบอกว่า
พอสงสัยปุ๊บอะ
ใช่แป๊บเดียวเฉลยเลยแป๊บเดียวเฉลยเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเป็นอย่างนี้ตั้งแต่การวางพล็อตเขียนบทมาแล้ว
ซึ่ง
หรือว่าถ่ายไปแล้วยังต้องมาตัดอีกเยอะไหมครับพี่นก
ใช่ อ๋อแต่ถ่ายไปแล้วก็ยังมีการตัดอีกเยอะนะคะเพราะว่าพอเราดูปั๊บเนี่ยเราก็แทนตัวเราเป็นคนดูว่าแบบ
อืม
เฮ้ยไม่ได้
เอิงเอยหรือเปล่า
ตรงไหนที่เริ่มมีแบบตรงนั้นเยอะไปนิดนึงแล้วเอาออกเลยนู่นนี่นั่นเพื่อแบบว่าเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
พี่นกไปคุมการตัดต่อเอง
อืม
โอ้พี่ชอบตัดต่อ
อ๋อ อย่าบอกว่าตัดต่อเองนะคะ
เพราะอะไรรู้มั้ยบางทีคนตัดต่อเขาก็จะแบบไม่ค่อยกล้าเอาออก
อ่า อ๋อ
พอเราเป็นเราปั๊บแบบเอาออกเอาออกเลยตรงนี้มันชักจะเยอะไป
ไม่เรา
อ่
แล้วอะไร
คน
า
อย่างเงี้ย
เสียดายแทน
อ๋
ใช่ใช่
เรา
อค่ะ
ใช่ใช่
พี่นก เล่นเรื่องนี้ด้วย
ก็ประมาณนึงค่ะขอเล่นนิดนึง
เล่นเป็นบทไหนยังไงครับพี่นก
เล่นเป็นน้าสิเป็นน้าของโป๊ปซึ่งบ้านนี้จะเป็นบ้านสมถะที่เขาก็จะมีปัญหาอะไรเขาก็จะคุยกันสองคนน้าหลานซึ่งมันก็นี่แหละมันจะเป็นตัวละครที่
อ่า
พูดและสะท้อนอะไรบางอย่างกับวิธีคิดกับสังคมกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งตอนแรกก็พยายามหาคนอื่นเล่นเนาะแต่ว่าพอแบบโหคิวยากเล่นเองแล้วกัน
ค่ะ
เออ
คิวหลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าอาจจะแบบได้ไม่ค่อยง่ายนะค่ะก็เลย
ค่ะ
เออ
ขอเล่นเอง
พูดถึงนักแสดงแต่ละคนหน่อยค่ะเป็นยังไงคะได้ดังใจไหมคะ
อืม
โอ้ยพี่โชคดี
นักแสดงเยอะมากด้วยเนาะ
นักแสดงเยอะมากแล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนเลยค่ะ พี่โชคดีที่ได้ ได้ทุกคนเก่งๆมาทั้งนั้นเลยทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นตัวนำ
ครับ
ค่ะ
รุ่นตัวพ่อแม่ใดๆอะค่ะ
ค่ะ
มันเป็นพอทุกคนมารวมกันไม่ว่าจะเป็นแก๊งเพื่อนๆเนี่ยอย่างแก๊งมะปรางแจ็คกี้
อืม
น้ำฝนเออ
คุณฝน เป็นตัวละครที่ออกมาแล้วใช่น้องบัวนี่คือความสดใสของเรื่อง
บัว
อืม
แต่ละคนเขามี character เด่นๆของเขาในเรื่องนั้นเลยแล้วแบบอย่างที่บอกว่ามันออกมาแล้วมันทำให้ละครมันกลมและน่าดูไปทุกอย่างแม้กระทั่งฉากเพื่อนคุยกันเนี้ยเราก็มีความรู้สึกเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ครับ
อ๋อ
จริงๆเพื่อนมาน้ำตาแตกเพื่อนรักกันเพื่อนตีกันเพื่อนนู่นนี่นั่น
เวลาไปตีกันก็ยก
ยกแก๊งเห
ขบวนกันไป
ทีมแม่ฟาดกันแบบแบบอย่างนั้นเลยอ่ะคือ
รออย่างนั้นเลยเหรอ เป็นห่วงคนไหนมากที่สุดที่จะโดนกระแสปู้ย่ำปู้ยีจนสะบักสะบอมเมื่อ on air วัน
ตอนแรกเป็นห่วงหลุยค่ะตอนแรกเลยนะ EP
หลุยสกอตก่อนใช่ไหมครับ
แรก EP 1 2 3เป็นห่วงหลุยแต่หลุยเขาเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทซึ่งเขาเข้าใจว่าเขาถ่ายทอดตัวเนี้ยเพราะว่าคำว่าแบบว่ามันเป็นตัวละครที่ประมาทอะหลุยเขาก็จะหลงตัวเองไงเขาก็จะเล่นออกมาเต็มที่เลยบอกว่า
ค่ะ
โอ้ยแบบหลุยทำเกินร้อยมาก
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็
หนึ่งสองสามเป็นห่วงพี่หลุยสี่ห้าหก
ห่วงวาวา
แปลว่า
สี่ห้าหกวาวาเหรอครับ
ห่วงวาวาเรื่องนี้แต่ว่า
ห่วงนี่หมายถึงว่าห่วงว่าคนดูจะเกลียดนะ
ห่วงว่าจะโดนกระแสปู้ย่ำปู้ยี่
ใช
ไม่ใช่ห่วงว่าเขาจะเล่นไม่ได้ไม่ดีนะ
ไม่เลยเรื่องบทบาทไม่เคยห่วงใครเลยแต่ละคนไม่ห่วงใครเลยจริงๆทุกคนรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองรับบทอยู่แบบเต็ม
ค่ะ
อ๋อ
ที่มากอ่ะ
วาวามาแน่ใช่ไหมคะ
เกินร้อย
เออ
โอ้วาวามาแน่นะลูก
แล้วก็จะมีมาอีกใช่ไหมครับที่ต้องห่วง
คือจริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ยมันอย่างที่บอกว่ามันมีความเด่นในของตัวเองอ่ะ
ค่ะ
อืม
พอเพื่อนออกมาก็จะมีความน่ารักแบบเพื่อน
เออ
แบบไม่ยอมกันแล้วก็ยังไงอะไรอ่ะอย่างฝั่งบัวก็จะเป็นความสดใสของเรื่องเป็นตัวแทนของผู้หญิงยุคนี้คิดดีแบบนี้แต่ฉันไม่ใช่แบบ
ค่ะ
อย่ามาหลอกฉันนะอะไรอย่างเงี้ยมันตอบโจทย์อ่ะใช่นางก็ฟาด
พอฟาดเหมือนกันนะ
ค่ะนี่เท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยก็เรียกว่าเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะไม่น่าห่วงแล้ว
ยังมีอีกหนึ่งความละมุนด้วยค่ะเพลงที่พี่โป๊ปกับเบลล่าร้องด้วยกันที่เราได้ยินใน
ค่ะ
teaser อันนั้นก็ละมุนละมุนเป็นความคิดของใครคะพี่นกค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ คือพอถ่ายไปจริงๆแล้วเกือบจะจบเรื่องแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ เราอะเห็นการเดินเรื่องของตัวละครไปแล้วใช่ไหมแล้วแบบ แล้วเรามาได้ฟังเพลงเนี้ยเพลงรักเนี่ยของคุณบอยโกสิยพงษ์เนี่ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่า เรามีเพลงที่แทนพระเอกแล้วโดยที่พี่หนึ่งแต่งมาให้คุณหนึ่งนะคะก็เพราะแล้วเพลงที่แทนนางเอกก็เพราะแล้ว
ค่ะ อืม
แต่เพลงนี้มันเจอของสองความรู้สึกของทั้งคู่เลย
อืม
ซึ่งเวลาที่ มันเป็นทั้งความรู้สึกของรามินและเป็นทั้งความรู้สึกของเอมเวลาที่เขาประคับประคองช่วยเหลือแล้วเขามีความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ตอนอายุน้อยๆแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะ
ค่ะ
ที่ดีที่สะอาดแล้วช่วยกันมาแล้วมันพอมันใช่อ่ะพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าจริงๆถ้าตัวละครถ่ายทอดนะไม่ต้องเป็นมืออาชีพแต่ถ่ายทอดแบบเขาที่เป็นนักแสดงพูด
ค่ะ
ค่ะ
ในบทของเขา
รักกันจริงๆฟังเพลงซะหน่อยไหมคะ
ที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร
อืม
ละมุนมาก
ละมุน
เนาะ
อันนี้คือเราจะได้สัมผัสความละมุนความทุกอย่างอย่างนี้วันจันทร์
วันจันทร์
แต่วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้สิครับพี่นกมี
ค่ะ
gala premiere ครับ
อ่า
เออ
มีคนที่จะได้ชมก่อน
เออ
ใช่
ดิฉันค่ะคือหนึ่งในนั้น
148 คนเขาบอก
ใช่แล้วผู้ที่ร่วมเข้ามา
ในกิจกรรม
เล่นกิจกรรมกับเรานะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่
ซึ่งวันนั้นเราก็จะได้รู้
โอ้
กระแสในขั้นต้นก่อน
อืมใช่ใช่แล้วก็แบบโหเห็นตัวเองใหญ่ขนาดแบบเต็มจอขนาดนั้นก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันใช่
ลงภาพยนตร์นะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะนำภาพมาให้ชมกัน
แล้วพี่นกก็จะนุ่งขาวห่มขาวไปเหมือนกัน แล้วก็วันจันทร์ก็จะอยู่ที่ไหนดีครับพี่นก
อยู่วัดเหรอคะ เพราะก่อนหน้านี้ก็เห็นไปทำบุญมาค่ะ
ก็ ใช่ค่ะก็มีทำบุญบ้างนะเนาะเราคนไทยอะเนาะเราก็แบบเออจิตใจฉันต้องสงบสงบนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ คือน้องๆก็อยากไปไหว้ด้วยพอดีเราได้คิวน้องๆน้องๆ
ค่ะ
ครับ
ก็รีบไปไหว้กันแต่เช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออหายตื่นเต้นยัง
เอาฤกษ์เอาชัย
ไม่มีหายอะน้องแหม่มพี่บอกได้ตรงๆเลยยังไม่หายตื่นเต้นจริงๆจริง
ไม่มีหายตื่นเต้นนะคะ จนกว่า ละคร EP 1เนี่ยจะออกมาให้กับผู้ชม
ใช่ แล้วก็มันก็ไม่ใช่แค่แบบ ถ่ายในประเทศไทยไงตอนเนี้ย
ค่ะ
ไปถ่ายที่จีนด้วย
มันก็คือมันถ่ายพร้อมกันกับจีนแล้วก็ยังไปอีกหลายแพลตฟอร์ม8 ประเทศ
5 ประเทศ
ค่ะ
8 ประเทศใช่
8ประเทศ
ค่ะอ่ะ
ซึ่ง ก็ดีค่ะดีดีลุยค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจเลยนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอให้เรตติ้งแบบว่าสูงๆๆๆๆนั้นก็มีอีก
สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็รอชมด้วยนะคะ
ต้อง ค่ะต้องฝากคุณผู้ชมแล้วกันค่ะกับร้อยเล่ห์มารยาหวังว่า
ค่ะ
จะให้อะไรสะท้อนไปสะท้อนมากับชีวิตเรานะคะ
ค่ะ
ครับผม
จันทร์ที่5 EP 1นะคะเตรียมติดตามกันได้เลย
ขอบคุณพี่นกมากๆนะครับผม
ขอบคุณ